Nope.
โอเคนะครับ ก็ขอสวัสดีทุกๆคนด้วยนะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็จะเป็นการสอนครับการตั้งค่าแบบเบื้องต้นนะครับ จะมีอะไรบ้างครับ ไปเชิญเชิญไปรับชมกันได้เลยครับผม โอเคครับ ตอนนี้นะครับเราก็เข้ามาอยู่ในหน้า part แล้วนะครับอ๋อลืมไปแนะนำก่อนเลย ก่อนอื่นครับ เราต้องมากดที่ new ครับ แล้วเราก็มากดที่ part นะครับ โอเคครับ ในวันนี้ครับเราจะมาตั้งค่ากันก็มีอยู่น่าจะประมาณเอาคือหลักๆเลยมีสองอย่างครับ แต่ว่ารายละเอียดข้างในก็ดูกันอีกทีนะ
Oh no!
อันแรกเลยครับก็จะเป็นอ่า Customize ครับ อันที่สองก็คือ Add in นะครับ ในส่วนของ Customize นี่เอาก่อนเลยแล้วกัน เอาเอา Add in ก่อนนะครับ Add in นะครับ โอเคครับ เวลาเปิดนะครับ กดตรงนี้นะครับ ก็จะมีเครื่องหมาย drop down ข้างๆครับ เรากดลงมานะครับ แล้วกด Add in เข้าไปข้างในครับ โอเค ในส่วนนี้นะครับ เราก็จะเจอกับหน้าตาแบบนี้ขึ้นมาในหน้าตา Add in นะครับ สามารถเลื่อนไปไหนก็ได้นะ แล้วจะเลยสังเกตข้างบนนะครับ มันจะมี Start up แล้วก็ load time อะไรอย่างนี้ครับ เวลาในการโหลดนะ ไอเวลาในการโหลด time ไอโหลดตรงเนี้ยก็คือเวลาเราเปิดโปรแกรมมา มันจะมันจะโหลดไป มันจะโหลดไปพร้อมเลยอะไรประมาณนี้นะ อันนี้ผมเปิดไว้อยู่มันก็เลยจะขึ้น ยี่สิบสองวิถ้าปิดไว้เนี่ยมันก็จะถ้ากดโอเคปั๊บไปตรงนี้ก็จะหายละนะ โอเคเปิดไว้เหมือนเดิมดีกว่านะครับ ใช้อยู่ Photo View ตรงนี้ ตรงนี้ครับเราสามารถที่จะ add เข้ามาได้หลายอย่างมาก อย่างเช่นครับ SolidCam เป็นต้นนะครับ หรือว่า Toolbox อย่างนี้นะ ในส่วนของ Toolbox เนี่ย คือในส่วนของ Toolbox ใช่ไหมปกติแล้วครับ เราจะต้องอ่าเข้าโปรแกรมแล้วเราก็มาโหลดอีกครั้งหนึ่งครับ ในตรงตรงตรงนี้มั้งตรงนี้ใช่อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกดให้ดูนะโอเค แต่ในตรงนี้ Add in ตรงนี้ครับ เราสามารถที่จะให้มันโหลดมาพร้อมกับตอนเปิดโปรแกรมได้เลยครับ หรือว่าจะโหลดตรงนี้ก็ได้นะ แต่ว่าไอ้ถ้าจะโหลดพร้อมเปิดโปรแกรมเราก็ตรงนี้ครับ Start up เนี่ยกดตรงนี้นะ หรือว่าตรง SolidCam เนี่ยเราจาก Add in เข้ามาก็กดตรงนี้ แล้วก็กดให้มันโหลดพร้อมเลยกดตรงนี้อะไรอย่างนี้แต่อันนี้นะสมมุติสมมุติถ้ามี SolidCam อันนี้ผมไม่มีนะครับ โอเคนะครับ ก็มีประมาณนี้ อันนี้ผมอ่ะกดไปเลยก็ได้โอ้ยังยังยังเดี๋ยวมันโหลดช้าไม่เอานะครับ ไม่เป็นไร กดโอเคไปนะครับ ในในนี้ก็น่าจะเข้าใจตรงกันนะครับ ประมาณนี้เนาะ โอเคครับ ในส่วนต่อไปในส่วนของ Customize นะครับ เปิดเข้ามาครับที่เดิมเลยครับ drop down ลงมาครับ หน้าตาแรกมันจะเป็นอย่างนี้เลยครับ มันก็จะมีหลักๆเลยครับ ตรงหน้านี้ครับจะเป็นในส่วนของ Toolbar แล้วก็ Icon Size นะครับ ในส่วนของ Toolbar นะครับ สังเกตดูข้างๆของผมเนี่ย เปิดถ้าโหลดโปรแกรมมาใหม่ๆนะครับ มันจะไม่มีนะครับตรงนี้เนาะ อันนี้ผมโหลดเข้ามาโดยตรงฟีเจอร์ตรงนี้ผมติ๊กเข้ามาเห็นไหมสังเกตดูมันจะมีการขยับเขยื้อนนิดหน่อยนะครับ ตรงนี้อ่ะกล่าวกันเลยว่าแล้วแต่คนจะใช้งานนะครับว่าบางคนเนี่ยใช้ Assembly เยอะอย่างนี้ บางคนใช้ Drawing เยอะ บางคนใช้ไอ้ตรงเนี่ยตรงนี้ตลอดเนี่ยลง Layer Tool อย่างเงี้ย ตรงลายในเนี่ยโอเคเนี่ยเราก็สามารถที่จะอ่า add เข้ามาได้ตามใจเราเลยครับ มันก็จะมีความสะดวกสบาย อย่างเช่นตรงเนี้ยผมใช้ผมทำ สาม ดี บ่อยใช่ไหมผมก็เอาตัวฟีเจอร์เข้ามาข้างๆเลยครับ เราก็มีแค่ตรงนี้อ่าผมก็ผมเวลาผมใช้นะผมก็สมมติจะวาดวงกลมสักอันนึงผมก็วาดปั๊บแล้วกด extrude ข้างๆเลยอะไรประมาณนี้นะครับ
Duh.
เนาะ icon size นะครับ ตรงนี้ผมสังเกตดูของผมเนี่ยเป็นอันที่เล็กที่สุดนะ อันนี้ผมชอบตรงนี้ใหญ่ๆนะ เราก็แล้วแต่คนนะครับ บางคนชอบเล็กชอบใหญ่ต่างกันนะครับ เดี๋ยวผมลองเปิดใหญ่ให้ดูนะครับ นี่นะ เนี่ยดูสังเกตดูใหญ่มากนะครับ โอเค ใหญ่มาก โอเค เนี่ยโอเคนะครับ นี่มันใหญ่จริงๆนะครับ ก็ตามแต่คนต้องการนะครับ แต่ผมชอบเล็กๆอ่ะ กดไว้ที่เดิมนะครับ เดี๋ยวไม่ถนัดตา โอเค แล้วก็กดโอเคไปนะครับตามใจ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งนะครับ เป็นส่วนของการสะบัดเมาส์นะครับ นี่ส่วนนี้เป็นส่วนที่โปรแกรมอื่นไม่น่าจะมีนะ เป็นไฮไลท์ของ SolidWorks ที่มีมาให้เรานะครับ ปกติแล้วนะครับ ตรงนี้ครับจะเป็นสี่ช่องนะครับ เป็นไอคอนสี่ สี่อัน คือคำสั่งสี่อันที่เราใช้ได้ แต่อันเราสามารถที่จะปรับได้ตามความต้องการเราเลยครับ สอง สาม สี่ แปด สิบสอง นี่ครับ ประมาณนี้นะครับ ผมก็แนะนำประมาณ แปด น่าจะโอเคนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวจะไปดูตัวอย่างในการใช้งานมันเลยนะครับ โอเค กดโอเคไปนะครับ โอเคนะครับ สำหรับตัวอย่างนี้นะครับ สำหรับตัวอย่างในการทดลองนะครับ ในการสะบัดเมาส์หรือว่าแล้วก็การใช้ของตัว toolbar ต่างๆนะ จะเป็นยังไงมาดูกันเลยนะครับ โอเค ก่อนอื่นเลยเอาผมวาดสี่เหลี่ยมนะครับ แล้วก็มาตรงหน้า top นะครับ วาดไปเลยนะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบคูณหนึ่งร้อยห้าสิบ เนาะ หนึ่งร้อยห้าสิบ อ่า อันนี้ก็หนึ่งร้อยห้าสิบนะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบนะ โอเคครับ แล้วเราก็มา extrude เลยครับ ตรงนี้นะครับ สิบห้า เห็นไหม มันง่ายมากนะ เราไม่ต้องมากดตรงนี้แล้วก็มาต้องมาหาอย่างนี้ แล้วก็กดตรงนี้เลยนะครับ ทำให้มันชินนะครับ เดี๋ยวมันก็จะเป็นไปเองนะครับ นะ เราอยาก fillet นะครับ เราก็ fillet เข้าไปครับ อ่า สักสิบนี่นะครับ นี่ เนาะ โอเคครับ อ่า ต่อไปผมจะสะบัดเมาส์โชว์นะ หนึ่ง step นะ เรามา อ่า เราต้องการที่จะวาดตรงผิวนี้นะครับ เรากดผิวนี้กดสเก็ตไปนะครับ อ่า กด normal to ไปก่อนนะครับ แล้วเราก็มา อ่า วาดวงกลมแล้วกันนะครับ โดยการสะบัดเมาส์เห็นไหม สะบัดเมาส์เห็นไหม เร็วมาก ไม่ต้องมากดตรงนี้เลยนะครับ สะบัดเมาส์ยังไงนี่ครับ คลิก คลิกขวาค้างไว้ครับ แล้วก็ลากลงมา เอ้ย แล้วก็ลากซ้าย เอ้ย ลากไปทางขวาเนาะ อ่า เดี๋ยวผมทำช้าๆนี่เห็นไหม นี่ ตรงสะบัดเมาส์ขึ้นมาแล้ว เราต้องการตรงไหนครับ เราก็ไปตรงไอคอนนั้นเลย นี่ อันนี้ปันทีมเห็นไหม นะครับ แล้วต่อไป อ่ะ ผมมาลาย อ่ะ เห็นไหม ขึ้นลายมาให้นะครับ ผมต้องการวงกลมนะครับ กดไปนะครับ อันนี้เอาสักเท่าไหร่ดีร้อยหนึ่งแล้วกัน โอเค หนึ่งร้อยนะครับ แล้วผมบอกว่า อ่า ผมต้องการที่จะทำตรงนี้เป็นเหลี่ยมแล้วกันนะ ผมทำยังไง อ่ะ ปุ๊บ นะครับ นี่เป็นเหลี่ยมอย่างนี้นะครับ แล้วอยาก trim trim ให้มันเป็นรูปเหมือนตัวอะไรนะ <laughs> ที่มันอ้าปากนะครับ นี่ trim super trim ไปนะครับ โอเค แล้วเราก็มา extrude นะครับ extrude ตรงนี้สัก เท่าไหร่ดี สองร้อยอ่ะ น้อยไปไหม อ่ะ กำลังน่ารักนะครับ อ่ะ สองร้อยห้าสิบ อ่ะ ให้สูงๆเลย โอเค นี่ครับ สองร้อยห้าสิบ เนาะ โอ้ ยาว ใหญ่ไปนะครับ เอา สองร้อย พอ สองร้อย พอ เนาะ สองร้อย นะครับ แล้วตรงนี้ก็อยากเจาะรูครับ เราก็มาเลือกระนาบตรงนี้นะครับ จากเจาะรูอ่ะ เจาะยังไง เอา เอา เอาเป็น อ๋อ อ๋อ เราไม่เลือกแล้วกัน เราเจาะไปเลยครับ โดยใช้โฮวิสาสก็ได้นะ โฮวิสาสนะครับ เจาะรูทำเกลียวเนาะ เกลียว สิบสอง เจาะ เจาะเท่าไหร่ดีล่ะ เจาะ อ่า ทุนอเลยแล้วกันนะครับ แล้วก็เจาะลงไป อันนี้ผมไม่ได้วัดก่อนนะ ผมเจาะไปเลย เอ้ย บอกว่าน้อยไป อ่ะ แก้หน่อย แก้หน่อย เอาสัก M เอา เอ็ม ยี่สิบ เลยนะนะครับ กดโอเคไป เห็นไหม เจาะได้แล้วเนาะ โอเค โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ครับ ก็มีเท่านี้นะครับ ก็นี่ก็เป็นคลิปแรกครับของช่อง Riw Lone Wolf นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับผม ก็คลิปต่อไปมีอะไรก็มาฝากติดตามกันด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ครับก็มีเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ